สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้แม่หมอ เข้าบ้านใหม่แล้ว แต่ว่ายังทำไม่เสร็จ <laughs> บ้านยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่นะคะ ก็ทำไปอยู่ไปก่อนเนาะ เดี๋ยวไว้ตำหนักเสร็จแล้วจะแจ้งอีกทีหนึ่ง วันนี้เราจะมาดูคลิปเกี่ยวกับอาถรรพ์ถนนพระราม2นะ จริงๆแม่หมอว่าจะอัดตั้งนานแล้วแม่หมอก็ลืมไม่มีเวลาด้วยวันนี้เห็นเมื่อวานเห็นข่าวว่าสะพานถล่มอีกแล้วเนาะ ก็มีผู้เสียชีวิตก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยทีนี้เราจะมาดูว่าสะพาน พระราม2เนี่ยมีอาถรรพ์จริงหรือเปล่า ถ้ามันมีเนี่ย จะแก้ยังไงนะเดี๋ยวจะลองไกด์ไลน์ให้เนาะ ต้องดูประวัติก่อนนะว่าประวัติเนี่ยเขาเรียกว่าถนนเจ็ดชั่วโคตรใช่ไหมสร้างมายังไงก็ไม่เสร็จสักที <coughs> ขุดขุดถอนถอนลื้อๆอยู่อย่างนั้นแล้วสร้างแต่ละครั้งก็มีอุบัติเหตุสยองนะทุกๆครั้งเนาะ เหมือนทุกคนจะมีการบอกว่าถนนเนี่ยมันเป็นอาถรรพ์ มันต้องคำสาปนะ ตั้งแต่ปีเริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปี 2513 เนาะ จนเปิดใช้เมื่อ 2516 แต่ก็รู้สึกว่า ผู้คนที่สร้างตรงเนี้ยจะเอาชีวิตมาทิ้งตรงเนี้ย ซ้ำแล้วซ้ำอีกเนาะ มีคนกล่าวว่ามีคนเขาบอกว่าช่างก่อสร้างเนี่ยเขาฝันใช่ไหม ฝันว่า มีงูตัวใหญ่มาบอกเขาว่า อย่าเพิ่งสร้างเลย เพราะว่าเขาท้องแก่อยู่ เขากำลังจะคลอด ขอเวลาอีกสัก7 วันได้ไหม ปรากฏว่า ไม่เชื่อกันก็ไม่เชื่อ ก็สร้างไปหลังจากสร้างไปเสร็จก็เป็นไงคะ ก็มีการเสียชีวิต ถล่ม มาเป็นระยะ เป็นระยะ สิ่งเหล่านี้เนาะมันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น มันก็คือ เป็นสิ่งที่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเห็นได้ และไม่ใช่ว่าทุกคนจะเชื่อได้ แต่สำหรับคนมีเซนส์คนมีจิตสัมผัส อย่างการเข้าฝันแบบเนี้ย ไม่ใช่ว่า พญางูเขาเรียกพญางูใช่ไหม จะไปเข้าฝันกับใครก็ได้นะ เขาต้องดูด้วยว่าคนนั้นมีบุญสัมพันธ์กับเขาไหม มีเซนส์พอที่จะรับได้หรือเปล่า เหมือนพวกภูตผีวิญญาณนะคะ ผีจรเยอะแยะ ผีเต็มไปหมดเลย ถ้าคุณเห็นได้หรือคุณเป็นผู้ที่ปฏิบัติถึง อย่างน้อยก็ ฌานสี่คุณก็เห็นนรกเห็นสวรรค์ได้แล้วแหละ ถ้าคุณปฏิบัติถึงหรือคุณ เคยอธิษฐานขอให้ได้เห็น ภพภูมิที่สองเพื่อที่จะไปช่วยเหลือเหล่านั้นคุณก็จะเห็นได้ แต่ถ้าคนไม่เคยเห็นเนี่ย คือยังไงมันก็ไม่มีวันที่จะได้เห็นน่ะ จะบอกว่าจับผีมาให้ดูหน่อยสิ บ้าเปล่า มันเป็นอะไรที่คุณต้องปฏิบัติเองถึงจะเห็นได้เนอะ เอาเป็นว่าถ้าใครไม่เชื่อเนี่ยคุณก็อย่าไปลบหลู่เขาเราก็ฟังผ่านๆนะคะฟังผ่านๆทุกคนมีสิทธิ์เชื่อและทุกคนมีสิทธิ์ที่จะไม่เชื่อได้นะเวลาจะไปท้าจะไปทายอะไรใครเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนหรือเป็นผีก็ตามเนี่ยคิดคิดคิดสักนิดนะเพราะว่าสิ่งที่ผลที่มันตามมาเนี่ยมันอาจจะรุนแรงกว่าที่คุณคิดร้ายแรงกว่าที่คุณคิดก็ได้ อ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่า สะพานพระรามสองเนี่ย มันเป็นยังไงนะมันเป็นยังไง เดี๋ยวแม่หมออาจจะแนะวิธีทางแก้ให้ว่าแก้ไงแต่ก็อยู่ที่ว่าคนเหล่านั้นเขาจะฟังคลิปแม่หมอไหมแล้วเขาจะเชื่อ หมอดูเล็กๆแบบแม่หมอหรือเปล่าเนาะ มาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไง The Empress อ๋อพญางูพญางูค่ะพญางู จริงๆแล้วถามว่าไอเนี้ยเป็นพญางูไหมไม่ใช่นะคะเขาเป็นนาคราชตนหนึ่ง เป็นนาคราชเผือก เป็นนาคราชเผือกแต่ว่าเป็นนาคราชที่ ยังไม่ได้แก่งกล้าไปจนถึงขั้นว่าปฏิบัติสูงจนกระทั่งเหมือนพวกเหล่าพญานาคีต่างๆแต่ก็ถือว่าเป็นพญางูตัวหนึ่งแม่หมอก็เรียกว่าเป็นพญางูตนหนึ่งละกัน รู้สึก ท้องแก่ด้วยเฮ้ยจริงนะ The Empress อะ งูท้องแก่จริงๆแสดงว่าคนที่ฝันนะเขาฝันจริงๆเนี่ย The Empress ตัวแทนของคนตั้งท้องหรือสัตว์ที่ตั้งท้องแล้วงูที่เขาฝันเห็นนะไม่ใช่งูธรรมดานะเป็นงูที่ มีอำนาจในภพภูมิของเขาเนี่ยพอสมควรเลย แม่หมอว่าเขาเกือบเกือบเป็นถึงพญานาคีแล้วแหละแต่ก็ยังไม่ได้เป็นแต่คือการปฏิบัติของเขาอาจ จะโอเคในระดับหนึ่งแต่ยุคหนึ่งเขาอาจจะมีการหลงผิดอย่างที่แม่หมอบอกว่า ซาตานเนี่ยมันมาตั้งกี่หมื่นปีแล้วอาจจะมีการหลงไปกับซาตานหลงผิดไปเกิดเป็นพญางูธรรมดาเขาอาจจะพยายามที่จะกลับมาบำเพ็ญเพียรเพื่อที่จะกลับไปเป็น นาคราชของเขาเหมือนเดิมนะ แต่ทีนี้ คืองูที่นั่งบัลลังก์เป็น The Empress มันไม่ใช่งูธรรมดาอยู่แล้วแหละแล้วงูเขาก็ตั้งท้องอยู่จริงๆจริงๆนะเนี่ยเขาไม่พอใจอ่ะเขาไม่พอใจมากคุณทำให้ลูกเขาตาย คุณทำให้ลูกเขาตายแสดงว่าคำสาปหรือความฝันของช่างก่อสร้างนั้นอ่ะเฮ้ย ฝันจริงฝันจริง อันนี้ ใครจะเชื่อแม่หมอก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะแม่หมอก็อ่านตามหน้าไพ่ให้คุณฟังเนาะ เขารู้สึก เครียดแค้นผิดหวังเสียใจความรู้สึกแม่หมอว่าคล้ายๆกับคนอกหักที่ถูกหักหลังอะ ความเจ็บปวดอะความเจ็บปวดมันอยู่ตรงนั้นอะมันเจ็บปวดแสนสาหัสปวดทุกข์ระทมฝังใจอยู่อย่างนั้นนะคะคุณเคยอกหักไหม คุณรักใครสักคนมากมากแล้วคุณอกหักอะบางคนถึงขั้นฆ่าตัวตายนะเพราะมันเจ็บปวดหัวใจมาก พญางูนี่ก็เหมือนกัน เขาก็มีลักษณะความรู้สึกแบบเดียวกันแล้วมันเป็นความแค้นฝังใจด้วยนะคะแม่หมอว่าจริงๆแล้วถามว่า ณเวลานี้เขายังโกรธแค้นอยู่ไหมเขายังโกรธแค้นอยู่ค่ะตามหน้าไพ่นะก็ยังโกรธแค้นอยู่นะKnight of Cups King of Swords เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาไปให้ฝันแล้ว เขาไปให้ฝันแล้วให้ช่างคนงานฝันแล้วเขาเจตนาดีแล้วนะ คือแบบเหมือนกับว่าไปบอกกล่าวก่อนแล้วอะ แต่ด้วยความดื้อต้องบอกว่าความดื้อ ความไม่เชื่อเนาะ King of Swords ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ที่แบบฉันไม่เชื่ออะไรทั้งนั้นอะภูตผีวิญญาณไสยศาสตร์เชื่อมั่นในตนเองอย่างเดียว บางครั้งความที่มีอัตราสูงทิฏฐิสูงหรือความที่เชื่อมั่นตนเองจนเกินไปจนไม่เชื่อในสิ่งอื่นๆมันก็นำพา ความทุกข์ให้กับผู้อื่นได้นะคะอันนี้พูดกันถึงทั่วๆไปเนาะ คือคนตรงเกินคนไม่ยอมคนเกินคนดื้อเกินอย่างเงี้ยอยู่กับใครคนอื่นเขาก็ทุกข์เหมือนกันเนาะเนี่ยเขาก็บอกว่าเขามาเตือนแล้วเนี่ยบอกกล่าวดีๆด้วยนะเขาสื่อสารบอกกล่าวดีๆแล้วแต่ เขาเหล่านั้น ไม่ฟังเองไม่เชื่อเองนะคะไม่เชื่อเองสุดท้ายก็เกิดโศกนาฏกรรมของลูกเขา นะเกิดขึ้น โอ้ก็น่าสงสารนะคะถ้าดูตามหน้าไพ่แล้วเนี่ย เจ็ด ลูกเขามี7ตน ลูกเขามี7ตน ลูกใหญ่ๆนะแต่ลูกเล็กๆบริวารอีกเยอะหมายถึงว่าลูกในบรรดาลูกของเขาเนี่ย มีลูกที่วันข้างหน้าจะสามารถปฏิบัติถือศีลให้ไปสู่ในระดับของนาคีได้อยู่7ตน เนี่ยสามารถที่จะมีอำนาจได้อยู่7ตนแต่คุณไปทำลายล้างเขาในที่นี้เลข7นี้ก็อาจจะหมายความว่าเนี่ยเขาไปขอร้องว่าอีก7วันได้ไหมเขาจะคลอด <laughs> เฮ้ยตามหน้าไพ่แม่หมอเป๊ะเนี่ยเราสับไพ่ไปดูด้วยกันเนาะอีก7วันได้ไหมเขาจะคลอดเนี่ย ก็เหมือนก็พอๆกับที่งูจงอางไปเข้าฝันนะขอเวลา7วันนะเลข7แล้วที่สำคัญลูกของเขามี7ตนที่จะสามารถปฏิบัติไปสู่ความเป็น The Empress ได้เนี่ยคุณไปตัดบารมีเขาหมดเลย มันก็คือกรรมหนักอะค่ะแต่เข้าใจว่ากรรมหนักด้วยความที่ คุณอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการโอเคแหละรู้เท่าไม่ถึงการแต่เขาก็ไปสื่อสารให้รู้แล้วไงแต่พวกคุณไม่เชื่อเองอะไม่เชื่อเอง ถ้าใครฟังคลิปนี้แล้ว คิดว่าสิ่งที่แม่หมอพูดมันงมงายคุณเลื่อนผ่านเลยนะคะเลื่อนผ่าน บางครั้งความแค้นเขาอาจจะฝังไปแล้วถ้าคุณติเตียนคอมเมนต์อะไรในทางลบหลู่เนี่ยเขาอาจจะไม่พอใจนะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเพราะก็มาสื่อหน้าไพ่ให้เต็มๆเนาะ The Magician เห็นไหมอย่างที่บอกว่า ถ้าเกิดคุณให้เวลาเขา7วันน่ะ คุณให้เวลาเขา7วันหนึ่งแม่หมอเชื่อว่าการปฏิบัติของเขาว่าเขาจะได้รับการปลดปล่อยแล้วอะเขาอาจจะไม่ต้องมาเป็นพญางูและลูกของเขาเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้ก้าวสู่ในระดับสูงอะแต่คุณไม่ให้โอกาสเขาตรงนั้นเนาะ อันนี้เราอ่านกันตามหน้าไพ่นะ แล้วยังไงต่อล่ะ เขาก็จะเอาไปเรื่อยๆค่ะ ทีนี้ถามว่า เท่าไหร่ถึงจะพอถึงจะพึงพอใจเขาดีกว่าไหม ในความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นนับจากนี้ Page of Cup เขาจะ เอาคนไปเรื่อยๆนะคะเอาคนไปเรื่อยๆไม่ได้ในที่นี้อาจจะไม่ได้ limit <coughs> limit ว่ากี่คน เอาจนกว่า ลูกๆเขาจะพอใจ ไม่มีกำหนดแล้วค่ะว่าจะเอาไปกี่ศพ จนกว่าบริวารลูกเขาอะลูกที่ตายไปของเขาอะจะพึงพอใจมาทีนี้ก็ไม่ต้องถามว่าต้องกี่ศพนะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไปจนกว่าเขาจะพอใจจนกว่าเขาจะพอใจทีนี้ เจ็ดดาบเนาะทีนี้ แม่หมอจะแนะวิธีการแก้อย่างหนึ่งนะ ต้องบอกก่อนว่าการที่เขาจะมาสื่อหน้าไพ่เนี้ย เขาต้องผ่านองค์ขออนุญาตองค์ของมหาเทพแม่หมอก่อนนะแล้วองค์เขาถึงจะมาสื่อผ่านหน้าไพ่ให้คุณฟังว่า เป็นลักษณะอย่างนี้คือ ลูกๆเขาเนี่ยทั้งหมดเนี่ย เขาไม่พอใจเขาไม่พอใจและเขาไม่ตั้งลิมิตด้วยว่าจะเอาชีวิตไปกี่ศพเอาไปเรื่อยๆเลยค่ะจนกว่าเขาจะพอใจ ทีนี้ ถามว่าแล้วเราจะแก้ไขได้ยังไงไหมเดี๋ยวมีจีเจียนขึ้นเนี่ย คุณจะต้องแม่หมอไม่รู้ว่าก่อนหน้านั้นอ่ะเขาอาจจะเคยไปทำพิธีเนาะเคยไปทำพิธีแล้วก็ตั้งศาลใช่ป่ะตั้งศาลให้กับเขาแล้ว คือการตั้งศาลมันไม่ได้ ปลดปล่อย บ่วงแค้นตรงนี้ของเขาได้น่ะ คุณคิดถึงแม่นาคพระโขนงอ่ะ แม่นาคพระโขนงเนี่ยแค้นแรงไหม แค้นแรงเนาะเขามีความรักลูกของเขาอ่ะแล้วคนก็ไป ทำให้เขาตายพลัดพรากความรักของเขาอ่ะความแค้นนั้น มันยากที่จะมีการสิ้นสุดได้เช่นเดียวกันอันนี้เขาก็รักลูกของเขานะคะ <coughs> แล้วคุณก็ไปทำลายเขา ดังนั้นสิ่งที่จะปลดปล่อยดวงวิญญาณของเขาและลูกๆของเขาได้เนี่ย ถามว่าต้องทำยังไงต้องคนที่มีศีลระดับสูงๆอะค่ะ คุณจะไปเอาพระมาทำพิธีก็ได้ ถ้าคุณจะไปเอาพระมาทำพิธีเอาพระ9รูปนะคะ ใครจะเชื่อแม่หมอก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะเอาพระ9รูปต้องเป็นพระ9รูปที่ปฏิบัติศีลในระดับสูงนะคะไม่ใช่ว่าพระเพิ่งบวชใหม่แล้วไปสวดให้เขาเขาไม่รับเพราะการปฏิบัติของเขายังสูงกว่าพระบางรูปด้วยซ้ำไป นะ ในอดีตของเขาก่อนที่เขาจะมาเป็นพญางูก่อนที่เขาจะผิดศีลของเขาเองการปฏิบัติในเขาเรียกว่าบุญบารมีส่วนหนึ่งอ่ะคุณก็รู้ว่านาคราชเขาเป็นผู้ปฏิบัติกันเนาะปกติเขาไม่เบียดเบียนมนุษย์เขาจะนั่งปฏิบัติของเขากัน ทีนี้ คุณจะต้องไปหาคนเก่งๆคนของเบื้องบน <laughs> คนที่เขาต้องการเท่านั้น <laughs> แล้วฉันจะไปรู้ได้ยังไงพระรูปไหนที่เขาต้องการ คุณก็ ให้คนระดับมันต้องระดับผู้ว่านะคะ ไปจุดธูป แล้วให้เขาขออนุญาตให้เขาไปเข้าฝันใครก็ได้นะคะ ว่าต้องการพระจากวัดไหนจากใคร ไปทำพิธีให้เขานะคะ อันนี้บอกก่อนนะต้องระดับผู้ว่านะคะพูดง่ายๆนี่ก็คือเจ้าเมืองเนาะเจ้าเมืองในอดีตปัจจุบันก็ต้องเป็นระดับผู้ว่า ไปจุดธูปจุดธูปกี่ดอก7 ดอกเลยค่ะ จุดธูป7 ดอก คุณมีตั้งศาลให้เขาใช่ไหมจุดธูปที่ศาลนะคะผลไม้7 อย่างดอกไม้ที่เป็นช่อๆ7 สีนะคะน้ำ7 แก้วทุกอย่างให้เป็นเลข7หมดนะเพราะเขาขอไว้7 วัน ทุกอย่างให้เป็นเลข7หมด แล้ว ให้ผู้ว่าอธิษฐานเลยค่ะว่าเขาไม่รู้ผู้ว่าจะเชื่อแม่หมอหรือเปล่าเนาะอธิษฐานนะคะว่า ขอ นางพญางูเนี่ยไปเข้าฝันใครก็ได้จะเป็นช่างก่อสร้างตรงนั้นก็ได้ ใครก็ได้นะคะว่าจะต้องไปเชิญพระ จากวัดไหน หรือเจ้าอาวาสจากวัดไหนเนี่ยมาทำพิธีปลดปล่อยให้เขานะคะ พระ9 รูปนะ มาทำพิธีปลดปล่อยให้เขาและแม่หมอเชื่อว่าถ้าคุณทำพิธีตรงนี้เสร็จ วิญญาณและลูกของเขาจะไปสู่ภพภูมิอื่น สะพานพระราม2น่าจะสร้างต่อได้แบบไม่มีปัญหา อันนี้เขามาสื่อให้แบบนี้นะคะ แล้วเขาก็บอกว่า ตรงที่บริเวณนะคะบริเวณที่ไปทับลูกเขาอะที่เขามาบอกกล่าวตรงนั้นอะเอาน้ำมนต์ไปพรมให้เขาด้วยนะคะน้ำมนต์ต้องเป็นน้ำมนต์ที่พระที่ปฏิบัติสูงนะ น้ำมนต์ที่ศักดิ์สิทธิ์น่ะเกิดจากการปฏิบัติของพระ ถ้าพระ พระธรรมดาเสกน้ำมนต์ พระอรหันต์เสกน้ำมนต์ พระพุทธเจ้าเสกน้ำมนต์ปัจเจกพุทธเจ้าเสกน้ำมนต์ความศักดิ์สิทธิ์ของน้ำมนต์นั้นย่อมต่างกันเนาะมันขึ้นอยู่กับการปฏิบัติเอาพระที่ปฏิบัติสูงๆ9 รูปนั้นนะเสกน้ำมนต์พร้อมกัน จะเป็นกี่วัดก็ได้นะวัดเดียวก็ได้9 วัดก็ได้แต่ให้ได้9 รูปแล้ว9 รูปนะเสกน้ำมนต์ตรงนั้นแล้วก็ ไปเทราดบริเวณที่มันเกิดอุบัติเหตุที่เขาให้เข้าฝันจุดนั้นนะคะ ลองทำพิธีตามนี้นะคะแม่หมอเชื่อว่า ดวงวิญญาณและลูกๆเขาอาจจะพึงพอใจแล้วก็ปลดปล่อยตรงนี้แล้วสะพานพระราม2มันน่าจะไปต่อได้อ่ะ เอาเป็นว่าแม่หมอก็มาสื่อให้เพียงเท่านี้นะ ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณแต่ละคนในการรับฟังรับชมนะคะเพราะว่าไพ่ก็เป็นการดูแบบทั่วๆไปทำนายแบบทั่วๆไปเนาะ ก็ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์นะคะใครไม่เชื่ออย่าลบหลู่ให้เลื่อนผ่านนะคะจำไว้นะคะว่าให้เลื่อนผ่านถ้าไม่เชื่อนะโอเคค่ะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ